สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็พาท่านมาชม พระปิดตา วัดโคนอนปีหนึ่งห้านะครับ แล้วก็ ยังมี แบบนางพญาแล้วก็มีพิมพ์พระรอดด้วยนะครับของปีหนึ่งห้า ซึ่งปีหนึ่งห้าเนี่ยก็เป็นพิธีเดียวกับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่ามีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยเป็นประธานในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิต่างๆเนี่ยอีกมากมายห้าสิบกว่ารูปนะครับแล้วก็มีการปลุกเสกถึงเก้าวันเก้าคืน แล้วก็เป็นพิธีที่ ดีมากนะครับเป็นพิธีที่เข้มขลังและหลวงปู่โต๊ะก็กล่าวว่า เจ้าของเหรียญเนี่ยมาร่วมปลุกเสกด้วยก็คือเห็นหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยมาร่วมพิธีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของหลวงปู่โต๊ะนะครับ แต่วันนี้ก็มีเป็นพระเนื้อชินนะครับหรือเนื้อตะกั่ว ที่ได้มวลสารจาก ตะกั่วเก่าของหลวงปู่เอี่ยมนะครับที่บรรจุกรุไว้ที่วัดโคนอนเนี่ยมาผสมด้วยนะครับแล้วก็เป็น ที่โด่งดังเลยนะครับพระปิดตารุ่นนี้ แต่ว่ามีการสร้างถึง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน องค์นะครับเขาบอกว่าบรรจุกรุเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์แล้วก็ออกให้เช่าบูชาเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง พระปิดตารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่โด่งดังนะครับในปีหนึ่งห้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นสามองค์แรกนะครับ สามองค์แรกเนี่ยนะครับ ที่เป็นปีหนึ่งห้า ส่วนอีกสององค์เนี่ยเป็นปีสามเก้านะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยตอกสองโค้ด ปีสามเก้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ต้นฉบับ ของหลวงปู่เอี่ยมนำมาเป็น แม่พิมพ์ของรุ่นนี้นะครับรุ่นปีสามเก้าเนี่ย จะพิมพ์ทรงค่อนข้างสวยกว่า ของปี หนึ่งห้านะครับสององค์ สององค์นี้นะครับ สององค์นี้จะเป็นปีสามเก้าซึ่งบอกว่า เป็นแม่พิมพ์ต้นฉบับของหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ ตอกสองโค้ดสร้างน้อยกว่าแล้วก็หายากกว่านะครับมวลสารก็ใช้มวลสารเดียวกันนะครับก็คือ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าของหลวงปู่เอี่ยมมาผสมนะครับแล้วก็ได้ชนวน ตะกั่วของรุ่นปีหนึ่งห้าเนี่ยมาเป็น มาเป็นมวลสารหลักด้วยนะครับในการหล่อปีสามเก้านะครับ เรามาชมกันนะครับ ของปีหนึ่งห้าเนี่ย ก็ ให้ดูโค้ดเป็นสำคัญเลยนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้เป็นพระเนื้อตะกั่วซึ่งเป็นการหล่อโบราณทีละองค์ทีละองค์เนี่ย พิมพ์ทรงเนี่ยก็แม่พิมพ์ก็จะมีหลายแม่พิมพ์นะครับซึ่งมีความแตกต่างกัน หลายแบบนะครับมีองค์เล็กองค์ใหญ่องค์ผอมองค์อ้วนองค์ต้อ มีหมดเลยนะครับ เนี่ยผมได้มาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างมือติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นการหล่อ แบบโบราณนะครับต้องดูโค้ดเป็นสำคัญ เนื้อนี่ก็ค่อนข้างจะดูยากเหมือนกันนะครับเขาบอกดูว่าเป็นลายมุ้งอะไรเนี่ยผมผมว่าดู ดูลำบากเหมือนกัน นะครับดูโค้ดดีกว่านะครับโค้ดเนี่ยดูง่าย โค้ดไม่โอเคเนี่ยก็ จะไปเช่าเลยนะครับ เช่าองค์ที่ คมชัดลึกนะครับหรือบางทีอาจจะตื้นนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังมีความลึกอยู่ นะครับ นะครับเลือกโค้ดที่ชัดๆนะครับแบบนี้ ไม่ เอาเอาให้ชัด นี่นะครับ เลือกองค์ที่โค้ดชัดๆแบบนี้นะครับ องค์นี้ อาจจะมีการ ใช้มาบ้างนะครับอาจจะสัมผัสเยอะก็เลย อาจจะดูตื้นไปแต่ว่าก็ก็ยัง เป็นของแท้นะครับ องค์นี้ก็ตอกได้ลึกทีเดียวนะครับ แต่ต้องต้อง จับทีละองค์นะครับเพราะว่า มันอาจจะ คว่ำหน้าคว่ำหลังนะครับ นี่นะครับ โค้ดต้อง ชัดชัด ชัดชัดหมายถึงว่า เส้นตัวโค้ดเนี่ยต้องเป็นเส้นที่คมนะครับเส้น ค่อนข้างคม นี่นะครับตัวโค้ดเนี่ยต้องคม เส้นต้องคมนะครับ แม้จะตอกตื้นบ้างก็มีนะครับตอกลึกบ้างตอกตื้นบ้างแต่ว่า เห็นไหมฮะต้องคมนะเส้นเส้นต้องคม เส้นเนี่ยต้องคม นะครับ เส้นต้องคมทุกองค์ โอ้อันนี้ โอ้เมื่อกี้เป็นพระ เมื่อกี้เป็นพระรอดนะครับพระรอด โค้ดพระรอดก็เป็นโค้ดเดียวกันนะครับ องค์นี้แม้จะตื้นหน่อยแต่ว่าก็ยังคมนะครับ เส้นยังคม ส่องยาก นะครับเส้นยังคมนะอันเนี้ย ต้องดูโค้ดที่มีเส้น เส้นจะคมนะครับเส้นตรงลงมาแล้วก็เส้นขนานเนี่ยต้องติดกัน นะครับอันนี้ตอกลึกเลย ดูตัวคอควายและหนอหนูเนี่ยเขาจะซ้อนกันอยู่นะแล้วก็เส้นเนี่ย เส้นตรงลงมาเนี่ยต้องคมแล้วก็เส้นขนาน ตัว คอควายเนี่ยต้องจดสองข้างเนี่ยตรงกันเลยนะครับแล้วก็ตัวโค้งนี่ก็ต้องคม นะครับต้องมีความคม ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็เหมือนกันนะครับ นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะคมกริบเลย พิมพ์นางพญาก็เหมือนกันนะครับ มีปลอมหมดนะครับ <laughs> มีปลอมหมดทุกพิมพ์ ถ้าโค้ดไม่ไม่ โค้ดไม่คมแล้วก็ไม่ แล้วก็เส้นหนาๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับต้องโค้ดอย่างนี้เท่านั้น ดูแต่โค้ดเลยครับ โค้ดต้องคมแล้วก็ เป็นรอยตอกนะครับเป็นรอยตอก เนี่ยคมอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรเราดูโค้ดเป็นสำคัญนะครับแต่ดูพิมพ์ก็ดูความสวยว่าสวยไหม บางทีหล่อไม่เต็ม หล่อแล้วมี นะครับนี่ก็ตอกตอกเบี้ยวไปเบี้ยวมาก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถือว่าโค้ดเนี่ยคมถ้าท่านดู เพื่อนๆดูโค้ดเนี่ยถ้าดูเยอะๆบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างของแท้กับของเทียมนะครับ นะครับก็จะเห็นความคม ส่ง ลำบากกัน นี่ฮะเห็นความแท้ความคม ของโค้ดนะครับ คราวนี้มาดูรุ่นสอง ไม่ใช่รุ่นสองรุ่นปีสามเก้า รุ่นปีสามเก้าเนี่ยจะมีสองโค้ดนะครับเนี่ย จะเป็นสามเก้า โค้ดสามเก้าแล้วก็โค้ดคอควายนอหนู อยู่ข้างบนซึ่งเป็นคนละโค้ดกับปีหนึ่งห้านะครับ เนี่ยโค้ดก็ต้องเป็นอย่างนี้เลยครับ พิมพ์ทรงจะอันนี้จะ ใหญ่กว่านะครับ อันนี้เป็นปีสามเก้าเขาบอกหายากกว่า สวยกว่า แล้วก็มีสองโค้ดนะครับ โค้ดก็จะเหมือนกัน นะครับโค้ดปีสามเก้าก็จะเหมือนกัน นี่นะครับ ก็เป็นโค้ดตัวบนก็เป็นคอควายกับนอหนูนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นเลขสามสิบเก้าแล้วมีหางเก้าเนี่ยหางเป็นตวัดขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เปรียบเทียบกันนะครับแต่ว่า จะเหมือนกัน นะครับจะเหมือนกัน พิมพ์ทรงจะต่างกันนะครับ ปีหนึ่งห้าเนี่ยจะเล็กกว่านิดหน่อย ปีสามเก้าก็จะ จะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ แต่ก็มีบางองค์ก็ไม่ใหญ่ก็มีนะฮะ สามเก้าคือสององค์ขวามือนะครับ แล้วก็ หนึ่งห้านะครับ สามองค์ซ้ายมือ ก็ท่านก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า ปีหนึ่งห้าก็มีนะครับปีสามเก้าก็มีท่านจะได้ไม่สับสนว่าเอ๊ะทำไมมีโค้ดหลายอย่าง แล้วของวัดหนังเอง <laughs> ก็มีอีกนะครับของวัดหนังเนี่ย ของวัดหนังเนี่ยจะมีรุ่น ที่ เป็นที่ระลึกของ เดี๋ยววันหลังผมจะนำมาให้ชมอีกนะครับ ว่าของวัดหนังก็ยังมีการหล่อ แบบเนื้อชินตะกั่วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ซึ่ง ไม่เหมือนกับวัดโคนอนนะครับ อันนี้วันนี้ก็นำมาให้ท่านชม ของปีหนึ่งห้ากับปีสามเก้าของวัดโคนอนนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมเนื้อตะกั่วเก่าของ หลวงปู่เอี่ยมผสมด้วย และปีหนึ่งห้าก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ หายากขึ้นแล้วนะครับ ของปลอมก็มีมากมาย เพราะว่าแม้เป็นพระหลัก ร้อยนะครับ ก็ มีของปลอมมากนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆเช่าหาก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ผมเมื่อแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้สังเกตมากนะครับ ก็ ยังโดนเหมือนกันนะครับ เห็นแก่ความถูก ก็โดนบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ค่อยได้สังเกตโค้ดว่าโค้ดมี มีปลอมด้วยนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ วันนี้ก็ ให้ท่านได้ชมได้แยกแยะ ผมว่าน่าจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ